และตอนนี้นะคะก็พาทุกท่านมาอยู่ในส่วนของ คาวเทคค่ะซึ่งเป็นวัวเทียมอัจฉริยะนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องผลิตปุ๋ยหมักนะคะพร้อมกับ แก๊สชีวภาพและยังสามารถที่จะมีผลพลอยได้อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะซึ่งนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวเราไป หาเจ้าหน้าที่ดีกว่าว่ามีใครที่พอจะนะคะช่วยอธิบายได้บ้างสวัสดีค่ะ ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวรบกวนนิดนึงค่ะให้ช่วยบอกให้ท่านผู้ชมนะคะได้ทราบถึงในเรื่องของการทำงานของวัวเทียมอัจฉริยะนิดนึงว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงในการผลิตปุ๋ยหมักรวมไปถึงได้ผลพลอยได้ต่างๆ
ครับผมเครื่องนี้นะฮะเป็นเครื่องผลิตปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพอยู่ในเครื่องเดียวนะฮะขั้นตอนง่ายๆก็คือบริษัทจะติดตั้งนะฮะแล้วก็ใส่ชุดวัตถุดิบแล้วก็ใส่เชื้อมีเทนทั้งหมด ทั้งต้นทั้งหมดนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้15วันหลังจาก15วันไปแล้ววันที่16เราแค่เอาวัตถุดิบมาเพิ่ม นะฮะสัปดาห์หน้าเครื่อง300กิโลแล้วก็มาเปิดท้ายเครื่องออกไปเลย300กิโล
ค่ะ ดูนะวัตถุดิบที่ว่านี่คือหมายถึงว่าพวกเศษพืชไร่เศษขยะที่ย่อยได้หรือว่าเศษอาหาร
เสร็จ ได้ เศษอาหารก็ได้ครับ
ก็มาใส่ไว้
ใส่ไว้
นะคะแล้วใช้เวลาในการหมักปุ๋ยนานไหมคะ
ใช้แค่24ชั่วโมง
วันเดียว
วันเดียวครับ
ป้อนปุ๊บ1วันได้
ได้ปุ๋ยเลยฮะ
ปุ๋ยเลย
ใช่ครับ
โอ้โหนอกจากปุ๋ยแล้วยังได้อะไรอีกคะ
ได้ก๊าซชีวภาพน้ำหมักน้ำสกัดชีวภาพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การขจัดขยะอินทรีย์
โอ้โหเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะคะแล้วสำหรับในส่วนของขนาดเจ้าวัวเทียมอัจฉริยะเนี่ยมีหลายขนาดให้เลือกไหมคะ
มีหลายขนาดฮะตั้งแต่กำลังผลิตวันละ20กิโล
ค่ะ
จนถึง400กิโล
โอ้โห
ครับ
เยี่ยมมากๆเลยแล้วอย่างนี้ในเรื่องของผลพลอยได้ของก๊าซชีวภาพสามารถที่จะนำไปทำอะไรได้บ้างคะ
ก็ทางด้านนี้นะฮะทางด้านท้ายเครื่อง ก๊าซตัวนี้นะฮะก็ต่อท่อ มาที่ เตาแก๊ส แต่เตาแก๊สที่ต้องต่อตรงนะฮะเพราะว่าเป็นก๊าซแรงดันต่ำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็แค่ต่อท่อมา มีวาล์วก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จุดไฟ
ปูมอ๋อติดเลย
ครับก๊าซตัวนี้เป็นจะบริสุทธิ์นะฮะจะเป็นสีฟ้าไม่มีสีแดงเหมือนก๊าซ
ค่ะ
LPG
อ๋อค่ะแล้วอีกหนึ่งส่วนคือสามารถไปทำอะไรได้คะ
ครับ จริง ก็สามารถใช้เป็นแทนเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินนะฮะตัวนี้เป็น ได้น้ำมันเบนซินติดเครื่องก่อนแล้วก็ปิดน้ำมันเบนซินแล้วก็ป้อนก๊าซมีเทนตัวนี้เข้าไปแทนเชื้อเพลิง
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ดีจังเลยนะคะแหมนอกจากที่จะได้ปุ๋ยแล้วได้น้ำสกัดชีวภาพแล้ว
ครับ ครับ
ยังได้แก๊สชีวภาพอีก
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะคะก็มีให้เลือกกันหลายขนาดหลายราคาใครที่สนใจเนี่ยนะคะก็เข้ามาสอบถามกันได้วันนี้วันสุดท้ายแล้วไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะกับ
คุ้มค่าครับ ครับ
cowtec วัวเทียมอัจฉริยะและเห็นได้ข่าวว่าได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะเป็นรางวัลอะไรเอ่ย
ใช่ครับ รางวัลนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ยอดเยี่ยมในงานนี้ด้วย
โอ้โห
ครับ
นี่ก็เรียกได้ว่ามีรางวัลการันตีถึงคุณภาพด้วยนะคะ อย่างนี้ใครที่มาถึงงานนี้แล้วไม่ได้มาดูวัวเทียมอัจฉริยะแล้วแล้วก็แสดงว่ายังมาไม่ถึงงาน
ครับ
นะคะ ยังไงก็แวะมาชมกันได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ